รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเรียนดีมีความสุข เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศพร้อมเปิดงาน2ทศวรรษสพฐ.สานต่อพื้นฐานการศึกษาพัฒนาอนาคตเด็กไทยโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีให้การต้อนรับและผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าร่วมได้แก่ดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.เกศทิพย์สุภาวานิชดร.พัฒนาพัฒนาทวีดลดร.ทีพวังคนันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมถึงผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 245 เขตทั่วประเทศและผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาในพื้นที่รวมทั้งสิ้นกว่า 1,000 คนเข้าร่วมประชุมณศูนย์ประชุมไนซ์สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่านับเป็นโอกาสอันดีที่จะได้สื่อสารนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการแก่ทุกคนอีกครั้งซึ่งถือว่าทุกคนเป็นผู้นำทางการศึกษาในพื้นที่และถือเป็นโซ่คล้องกลางที่สำคัญในการเชื่อมต่อนโยบายสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมทำให้เกิดคุณภาพทางการศึกษาสู่สถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษามีเป้าหมายสำคัญสูงสุดคือตัวผู้เรียนในการทำอย่างไรให้เรียนดีมีความสุขนอกจากนี้เห็นว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จตลอดจนแสดงถึงความคาดหวังของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในอนาคตภายใต้งาน2ทศวรรษสพฐ.สานต่อพื้นฐานการศึกษาพัฒนาอนาคตเด็กไทยด้วยจึงขอความร่วมมือจากทุกท่านได้ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายและปฏิบัติงานด้านต่างๆให้บรรลุผลสำเร็จนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ทั้งนี้ดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าในการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแจ้งข้อราชการสำคัญและเตรียมการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีงบประมาณ 2567 พร้อมทั้งจัดแสดงผลการดำเนินงานภายใต้กิจกรรม2ทศวรรษสพฐ.สานต่อพื้นฐานการศึกษาพัฒนาอนาคตเด็กไทยรวมถึงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ของสวนนงนุชพัทยาเพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่และจัดการเรียนแบบ Active Learning ให้กับผู้เรียนในพื้นที่ในแต่ละบริบทและให้ผู้บริหารทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดในการบริหารการศึกษาผ่านกิจกรรมต่างๆเพื่อนำไปเป็นแนวทางและปรับใช้ต่อไป และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ